ค่ะ ภาษายาวีเรียกว่า อัสสลามุอะลัยกุม อัสสลามุอะลัยกุม แปลว่าสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่นะคะ อัสสลามุอะลัยกุม ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เป็นไงบ้างคะภาษายาวีวันละคำ พอจะไปรอดไหม เอาละวันนี้มากล่าวคำทักทายเปิดคลิปกัน Selamat malam Selamat malam สวัสดีตอนกลางคืน หรือราตรีสวัสดิ์ใช้คำเดียวกันนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เรามาศึกษากันว่าเราจะได้คำอะไร ก็วันนี้ไม่พ้นคำว่าสวัสดีค่ะ เป็นคำสวัสดีทักทาย สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ ภาษาไทยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ ภาษายาวี อาจจะคุ้นปากหน่อย เคยได้ยินกันบ้าง